คำหล้าไม่ขอทน ออกมาฝากถึง Fc อคติค่ะ คำหล้าลำละครที่ก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อสองวันที่แล้ว ได้ออกมาประกาศยุติบทบาทบนคณะหมอลำสะอ่าเพชรลำเพลินเนาะพี่น้อง และได้กลับประเทศลาวไปแล้ว ก็คือ Fc ได้บอกนั่นแหละค่ะ หอบผ้าข้ามโขงไปแล้ว ล่าสุดนะคะ คำหล้าเพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทางช่อง Facebook ของเพิ่น เกี่ยวกับกรณีที่มี Fc ตามไปก่อกวนหรือตามไปด่าคำหล้า และออกมาชี้แจงเรื่องค่าช่างแต่งหน้า และค่าบ้านเช่า คำหล้าได้ออกมาพูดคุยในขณะที่เธอกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปที่คำหล้าออกมาตอบกลับ Fc ที่ว่าอคติกับคำหล้า หรือ Fc ที่ไปตามป่วนกับคำหล้านะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปฟังช่วงหนึ่งบางช่วง สาวบัวแบ้ได้ตัดมาแค่ช่วงหนึ่งบางช่วงนะคะ ให้พี่น้องได้ฟังจากที่คำหล้าได้ออกมาชี้แจงประเด็นสองสามประเด็นค่ะพี่น้องไปฟังกันค่ะ
อิจฉาคนอื่นมันบ่มีเมืองฟอจักเทื่อดอกเว้าไปก็ส่ำนั้นแหละ มีแต่สิดิ้น ถ้าบ่ได้ดีก็ถ้าได้ดีก็ดิ้น ถ้าบ่ได้ดีก็สมน้ำหน้ามันส่ำนั้นล่ะ ชีวิตของคนเรากินข้าวให้แนวมันแซ่บอะค่ะ
นี่คือของเฮามันจะเป็นแบบนี้
เอา หนูสิเว้าเลยเด้อค่ะ ฉะนั้นให้มันเคลียร์กันนะคะ เรื่องช่างแต่งหน้าก็คือ
ของเฮามันจะเป็นแบบนี้นะ
หนูจ่ายให้แม่แล้วแต่คือปัญหาพี่เล่าน่ะปกติถ้าหนูออกงาน
อืมสมมติเลย ของเฮาเข้าไปแบบนี้ สมมติเฮาซื้อเลยสมมติเฮาซื้อใส่
หนูฮ้องเพลงหนูได้เงินหลาย นอกเหนือจากอ่าแต่งหน้าหนูสิให้พิเศษขอเอ่อของพี่เล่าคนที่มาโพสต์ให้หนูนะคะ
จะเปิดสั่งได้ก่อน ต้องเข้าไปเปิดก่อนเขาก็ต้องเข้าไปเปิดชื่อ
หนูสิให้พิเศษ สมมุติว่าสามสี่ร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยหนูสิให้พิเศษ คือความประทับใจของหนูหนูหนูมีให้ต่อพี่เขาหนูสิให้แต่ถ้างานใดที่หนูได้มาไล่บ่หลายหนูก็บ่ได้ให้ตรงนี้
แม่ต้องเข้าไปตรงนี้ไปเปิดสร้างรายได้ก่อน
แต่ว่าค่าช่างแต่งหน้าหนูให้หนูจ่ายให้แม่แล้ว
ไม่ใช่ แล้วและแม่ต้องเข้าไปในแบบนี้
แล้วคนลบโพสต์ก็บ่แม่นแอดมินค่ะพี่เขาเป็นคนมาโพสต์ก็ลบเอง
แม่ต้องเข้าไปโฆษณาเนี่ยแม่แม่ต้องลงโฆษณาแบบนี้ กดมาเนี่ย
โพสต์เองลบเองแล้วก็เรื่องอิหยังค่าบงค่าบ้านหนูบ่จ่ายหนูจ่าย
มันต้องไปลงโฆษณามีการเปิด ต้องรหัสก่อน
แล้วก็เงินมัดจำ
รหัส ไม่ใช่รหัสพินนะ
หนึ่งหมื่น ก็ยังอยู่ทางอันสัญกับสัญญา
รหัส รหัสของ YouTube รหัส YouTube
การเช่า
ค่ะ นี่ก็เป็นอ่าคำชี้แจงของคำหล้านะคะ ที่ออกมาพูดถึง Fc เนาะที่บอกว่าคำหล้าบอกว่าคนที่อคติกับคำหล้าเนี่ยบ่ว่าคำหล้าสิเฮ็ดจั่งใดเขาก็ยังอคติกับคำหล้าดีกว่าอยู่คือเก่า สู้คำหล้ากินข้าวให้แซ่บดีกว่า ดีกว่ามานั่งอ่านคอมเมนต์คนอคติให้คำหล้า เพราะเขาอิจฉาคำหล้า อ่า นี่คือคำบอกของคำหล้านะคะ ที่บอกว่ามีคนไปเมนด่าเนี่ย เพราะเขาอิจฉาคำหล้า อืม และคำหล้าได้ออกมาชี้แจงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องค่า ค่าจ้างช่างแต่งหน้า คำหล้าบอกว่าคำหล้าเนี่ยจ่ายค่าจ้างแต่งหน้าไปแล้ว ให้กับพี่คนที่เขาโพสต์ว่าให้คำหล้า ซึ่งเขาก็บ่รู้ว่าเป็นผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วล่าสุดคำหล้าก็บอกว่าจ่ายให้คุณแม่ไปแล้ว อ่า จ่ายไปทั้งเบิด และถ้ามีบางช่วงที่คำหล้าเนี่ยไปร้องเพลงแล้วได้มาลัยหน้าเวทีหลาย คำหล้ากะสิแบ่งมาลัยแบ่งทิปเนี่ยให้พิเศษกับพี่ช่างแต่งหน้าต่างหาก สามสี่ร้อย แต่ก็บ่รู้เหมือนกันว่าที่พี่ช่างแต่งหน้าเนี่ยมาโพสต์ให้แล้วลบโพสต์เนี่ย คำหล้าบอกว่าไม่ไม่ใช่แอดมินเป็นคนลบโพสต์ แต่พี่เขาน่ะเป็นคนลบโพสต์เอง ก็บ่รู้เหมือนกัน แต่ค่าช่างแต่งหน้าที่บอกว่าบ่จ่ายนั่น คำหล้าได้จ่ายไปแล้ว ส่วนเรื่องค่าบ้าน ที่บอกว่าคำหล้าไม่ได้จ่ายค่าบ้าน คำหล้าก็ได้ออกมาชี้แจงว่าจ่ายไปเบิดแล้ว และก็ยังมีสัญญาอยู่ที่บ้านเช่า และก็ยังเหลือค่าสัญญาโนที่วางไปก็หนึ่งหมื่นบาท คำหล้าได้กล่าวว่าจ่ายไปเบิดแล้ว และบ่ได้มีอิหยังติดค้างตามที่ถูกใส่ร้ายตามที่ถูกกล่าวอ้าง และที่คนมาว่าให้คำหล้า คำหล้าบอกว่าคำหล้าไม่ได้ติดใจอะไร เพราะว่าคนอิจฉา จั่งใดเขาก็อิจฉา เขาเห็นเฮาได้ดี เขาก็อิจฉา พอเฮาบ่ได้ดี เขาก็เหยียบย่ำ ก็แค่นั้นเอง คำหล้าไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ อ่ะ นี่ก็คือเป็นกรณีที่คำหล้าได้ออกมาโต้ตอบเนาะว่า เออ แต่ละคนเนี่ยที่มาว่าให้นางเนี่ย เออ ต่างที่ต่างต่างเป็นคนที่อิจฉานางทั้งนั้น นางไม่ได้สนใจว่าจะพูดว่าอะไร นางสนใจแต่ว่ากินข้าวดีกว่ามันสิแซ่บ แล้วก็เรื่องที่ว่าค่าจ้างช่างแต่งหน้าบ่จ่ายค่าบ้านเช่าบ่จ่าย นางก็บอกแล้วว่านางจ่ายไปหมดทุกบาททุกสตางค์แล้ว อ่า บ่ได้บ่จ่าย แถมยังให้ทิปพิเศษด้วย นี่คือคำชี้แจงคำพูดของคำหล้าที่ออกมาตอบกับบรรดา Fc ที่เข้าไปถามคำหล้าเกี่ยวกับกรณีนี้เนาะ งานนี้นะคะ บรรดา Fc ที่เพิ่นฟังคำหล้าไลฟ์สด เพิ่นก็ได้ออกมาพูดถึงบอกว่า เดี๋ยวก็เผยธาตุแท้ออกมา รอเบิ่งกันตอนไป ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่ รอก่อนสักพัก เดี๋ยวก็ออกหนักกว่านี้ ตอนนี้สายตายิ่งทะนง พอสักอาทิตย์สายตาอ้อนวอนให้เห็นใจ ให้พี่น้อง Fc รอเบิ่งกันตอนไป บางคนก็บอกว่า ใครจะไปอิจฉา ประเด็นคือ ความไม่รับผิดชอบของคุณค่ะ อย่าไปท้าทายความรู้สึกของ Fc เดี๋ยวสิดับแนวเด้อ แบบนี้ ปากดี เป็นสีแก่ปากนะคะ คนไทยร้องเพลงเก่ง สวยๆมีเยอะ เอามาผลักดัน มาปั่นเป็นกระแสก็ได้ คือเว้าเป็นทรงฮ้ายๆ มื้อมุดน้ำโขงมา คือนั่งไห้อีซี่อีซี่อยู่ มื้อนี้มาปากแจ๋วแท้ อ่า หลงประเด็นแล้ว เขาคือไม่ได้พูดถึงเรื่องเงิน เขาเว้าถึงความรับผิดชอบของคนที่เรียกตัวเองว่าศิลปินเด้อจ้า อืม ก็คือ Fc น่ะ ออกมาชี้แจงให้คำหล้าว่า ทุกคนบ่ได้เว้ากับคำหล้าพูดถึงเรื่องเงิน หรือเรื่องค่าจ้าง เรื่องบ้านเช่า เรื่องอิหยัง เขาออกมาพูดถึงเกี่ยวกับกรณีที่ความรับผิดชอบในการเป็นศิลปิน คุณมาตรงต่อเวลาหรือไม่ ขึ้นร้องเพลงตรงต่อเวลาหรือเปล่า หรือว่าอยากร้องก็ร้อง บ่อยากร้องก็บ่ร้อง ง่วงก็ไปนอน ทั้งๆที่เพื่อนๆในวงเนี่ยเพิ่นแสดงกันอยู่ แล้วก็จะถึงคิวของตัวเอง มันพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน ในการเป็นศิลปินมืออาชีพ ในการเล่นหมอลำหมู่ บ่มีไผทวงเงินคำหล้า แต่กรณีนี้คำหล้าก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจง ว่ามันเป็นจริงบ่ที่เพิ่นออกมาว่า อยากร้องก็ร้อง บ่อยากร้องก็บ่ร้อง อยากกลับบ้านก็กลับ ตามใจคักกว่าลูก หัวหน้าวงบอกว่า ตามใจยิ่งกว่าลูก จนบ่รู้สิตามใจจั่งใดแล้ว ตามใจจนเมื่อย อ่า แล้วกรณีที่พี่ช่างแต่งหน้าเพิ่นได้ออกมาบอกว่า อยากเฮ็ดงานก็เฮ็ด บ่อยากเฮ็ดก็หนีไปนอน แบบนี้มัน มันเป็นจั่งใด แต่คำหล้าไม่ได้ออกมาชี้แจง กลับออกมาชี้แจงกรณีที่ว่า Fc เนี่ยไปตามว่า ซึ่ง Fc ก็บ่ได้ไปตามว่าดอกพี่น้อง Fc เพิ่นก็อาจสิอยากรู้เหตุผลว่าเป็นหยังจั่งหายไปแบบบ่บอกบ่กล่าว แล้ว อ่า มันเกิดเรื่องอิหยังขึ้น แล้วที่ เอ่อ หัวหน้าวงหรือหลายๆท่านออกมาบอกว่าบ่มีความรับผิดชอบในงานเนี่ย มันเป็นแบบใด ทาง ไอ Fc เนี่ยก็แค่อยากให้ออกมาชี้แจงในประเด็นนี้เนาะ แต่ก็บ่ได้มีไผบอกถึงว่าบ่จ่ายเงินเรื่องนั้นเรื่องนี้ค่ะพี่น้อง แต่สาวคำหล้าเพิ่นก็ได้ออกมาชี้แจงในมุมมองของเพิ่นเกี่ยวกับกรณีที่มีคนอคติหลายๆ เพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดดีปานใดคนอิจฉาก็คือคนอิจฉา คนที่บ่อยากเห็นเราได้ดี เขาก็ว่าให้เรา พอเราบ่ได้ดีเขาก็เหยียบซ้ำ ก็แค่นั้นเอง แล้วก็เรื่องเงิน สาวคำหล้าก็บอกว่าจ่ายไปหมดทุกบาททุกสตางค์แล้ว แถมยังติดสัญญาค่าบ้านเช่าอีกหมื่นหนึ่งที่ยังบ่ได้มาเอาคืนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นคำชี้แจงจากสาวคำหล้าลำละคร ซึ่งตอนนี้เราก็ยังบ่ทราบได้ว่าสาวคำหล้าเนี่ยสิมีโอกาสกลับมาเพชรลำเพลินอีกหรือไม่ เราก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปว่าเรื่องราวนี้มันสิเป็นจั่งใดต่อไป แต่ที่แน่ๆตอนนี้คำหล้าไม่มีบทบาทบนเวทีเพชรลำเพลินแล้ว และได้กลับไปอยู่ประเทศลาวแล้วเป็นที่เรียบร้อย ส่วนหนึ่งก็มาจากเอกสารของคำหล้าที่ยังไม่เสร็จเรียบร้อย คือเอกสารต่างด้าวนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นคนลาวเนาะ บ่แม่นสัญชาติไทย ก็ต้องมีเอกสารการมาทำงานในประเทศไทย ซึ่งมันยังบ่เรียบร้อย น้องก็คงกลับไปเพราะเหตุผลนี้ด้วยหรือเปล่า เพราะว่า ถ้าการที่มาอยู่ประเทศไทยแบบบ่มีเอกสาร มันก็เหมือนเป็นต่างด้าวเถื่อนเนาะพี่น้องเนาะก็อาจสิถูกมีคดีความอาจสิถูกตำรวจจับมื้อใด แล้วก็ขับไล่กลับประเทศหรือเปล่า เพราะเอกสารยังไม่เรียบร้อยในการที่มาทำงาน เพราะการที่มาทำงานเนี่ยมันก็ต้องเดินเรื่องอยู่กงสุลสถานทูตเพื่อเป็นแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย ต้องเสียภาษีต้องอีหยังเยอะแยะมากมายน้องก็อาจสิเป็นกังวลในข้อนี้หรือเปล่าที่เอกสารยังบ่เรียบร้อย ก็เลยกลับลาวไปก่อนแบบนี้ค่ะพี่น้องเฮาก็มารอเบิ่งว่าเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงต่อไปมื้อนี้แอดมินสาวโบแบกก็ขอจบการรายงานข่าวไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ